ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนสินค้า 985 นะครับ มองไกลๆใช้หัวรถจักร GEA นะครับ ขบวนสินค้าพัสดุส่งด่วน 985 นะครับต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ ทำขบวนโดย GEA GEA นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4548 ครับ ผ่านไปแล้วนะครับ GEA 4548 จากอเมริกานะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ หนอมไหนชาแนล